เรามารู้จักเครื่องมือที่ใช้ในการขยายพันธุ์พืชกันเถอะ การขยายพันธุ์พืชมีอยู่หลากหลายวิธีมีทั้งวิธีที่อาศัยเพศเช่น การเพาะเมล็ด วิธีที่ไม่อาศัยเพศเช่น การตอนกิ่งการปักชำเป็นต้น แต่ละวิธีเครื่องมือที่ใช้ก็จะแตกต่างกันไป วันนี้เรามาทำความรู้จักเครื่องมือคร่าวๆกัน กรรไกรตัดกิ่ง กรรไกรตัดกิ่ง เลือกขนาดให้เหมาะกับเส้นผ่านศูนย์กลางกิ่ง ควรใช้ใบมีดที่คมเพื่อลดการช้ำ หลังใช้ควรล้างและเช็ดให้แห้งลับคม และหยอดน้ำมันจุดหมุน มีดตอนกิ่ง ใช้สำหรับปาดแผลให้เรียบสะอาดเพื่อให้เนื้อเยื่อเจริญสัมผัสกันสนิทหรือใช้เปิดแผลในการตอนกิ่ง หลังใช้ควรเช็ดใบมีดด้วยแอลกอฮอล์ 70% ทุกครั้ง หลังจากนั้นเช็ดแห้งแล้วทาน้ำมันบางๆเพื่อกันสนิมและเก็บในปลอกมีด เลื่อยตัดกิ่ง ใช้สำหรับกิ่งใหญ่กว่า 2-3 ซม.เลื่อยไปทิศทางเดียวตามฟันเลื่อยรองรับน้ำหนักกิ่งกันฉีก เมื่อใช้งานเสร็จแล้วควรเคาะฝุ่นออกเช็ดให้แห้งและทาน้ำมัน หลีกเลี่ยงการดัดงอใบเลื่อย วัสดุเพาะชำ เช่น พีทมอสเพอร์ไลท์ เวอร์มิคูไลท์ ทรายกาบมะพร้าว ใช้ผสมเพื่อปรับการอุ้มน้ำ การระบายน้ำ การระบายอากาศ ให้เหมาะกับพืช การดูแลรักษาเก็บในถุงปิดสนิทให้พ้นความชื้นและมดแมลง ถาดเพาะ ใช้ถาดหลุมในการช่วยแยกต้นอ่อนลดปัญหารากพันกัน มีรูระบายน้ำได้ดี หลังการย้ายต้นอ่อนให้ล้างด้วยน้ำสบู่ล้างน้ำสะอาด ตากแห้งก่อนนำกลับใช้ในครั้งต่อๆไป บัวรดน้ำ ใช้บัวรดน้ำหัวฝอยละเอียดเพื่อลดแรงกระแทกเมล็ด ล้างภายในหลังใช้งานเปิดทิ้งให้แห้งกำหนดสี ป้ายแยกสำหรับน้ำสะอาดหรือสารละลาย อย่าปนกัน เทปพันกิ่ง ใช้สำหรับพันกิ่งไม้เพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ เช่น การทาบกิ่งการเสียบยอดการติดตาหรือการจัดระเบียบกิ่ง นอกจากนี้ยังสามารถประโยชน์อื่นๆได้ตามต้องการ เก็บในที่เย็นแห้งอย่าโดนแดดเพราะทำให้กรอบ คีมคีบ ใช้สำหรับจับพืชส่วนเล็กๆอย่างปลอดภัยหลังใช้ฆ่าเชื้อสม่ำเสมอเก็บในกล่องปิดมิดชิด เครื่องมือวัด เช่น เครื่องชั่ง เทอร์โมมิเตอร์ ไฮโกรมิเตอร์ pH มิเตอร์ ใช้ตรวจวัดอุณหภูมิความชื้น pH ของวัสดุดินหรือน้ำ หลังใช้ให้ล้างหัววัดพักหัววัดตามคู่มือเปลี่ยนแบตเตอรี่ตามรอบ มีเกมให้เล่นสนุกสนุกกัน สแกนเล่นได้เลยค่ะ